เอฟ ซี ทุกๆท่านเพื่อนรักของดิฉัน เขียวเลิศล้ำนี้นั้น สวยเหลือเกินค่ะ This is a nice emerald cabochon and come from a set มีทั้งต่างหู แล้วก็มีคอด้วย ส่วนแหวนนั้นหาไม่ได้ยากค่ะ เพชรทั้งหมดนั้นรวมกัน ตรงคอนั้น มีเพชรถึง สิบสองกะรัตเจ็ดสิบห้า มรกต สิบ เมตร ตัวเรือนเป็น white gold สิบแปด เค ส่วนต่างหูนั้นมีเพชร หนึ่งร้อยสามสิบหก เมตร แล้วก็มีมรกตอีก สี่ เมตร เช่นเดียวกันค่ะ เป็นทเรือนทองคำขาว สิบแปด เค เต็ม ราคาทั้งเซตนี้ใครรับไปพี่ชูชัยให้ สี่ล้านแปดแสนบาท ทั้งเซตเลย แค่นั้นไม่พอครับพี่ชัยลดให้เหลือเพียง สามล้านแปดแสนบาท ลดไปแล้ว หนึ่งล้าน แต่ใครรับไปพี่ชูชัยให้ This is a masterpiece one. Every piece gorgeous, okay? It is a beautiful one. Unique piece and design very nice. Never out design. It's not too much and not too simple. งานชิ้นนี้นั้นหวานเหลือเกินไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปกำลังดีแล้วราคานี้ตกใจค่ะ เอาจัดให้ Final Price สองล้านห้าแสนบาททั้งเซตเลยมรกตกะรัตเป็นแสนแสนแล้ว มรกตนั้นนะคะกะรัตหนึ่งเป็นแสนเกือบสามสิบกะรัตแล้ว ก็สามล้านกว่าตัวเรือนอีกเป็นล้านสองล้านห้าแสนบาทเท่านั้นคุณน้องสองล้านห้าแสนบาท ใครรับไปจัดให้ ราคาจาก สามสี่ พันเหรียญขายเพียงไม่กี่ร้อยเหรียญค่ะ แล้วไปของสวยแล้วดูรวย เขียวนำเงินมาชีวิตคุณ หรรษาพาเพลิน เขียวเหลือเกินค่ะ ดอกไม้เขียวหมายถึงความชอุ่ม blossom นำพาถึงความโชคเลิศล้ำ จัดไปเลยค่ะ Take it now, okay? I love you, I tell you, don't miss it. Get it now. This set, okay? Look at that.